กับเช่นเคยในช่วงข่าวไอทีนะครับ iPhone11 จะมีปัญหาเรื่อง Ghosting และแสงแฟลร์เลนส์ Ultra Wide ไม่เหมาะกับการถ่ายในที่แสงน้อยมากๆนะครับ หลังจากที่ลองนำ iPhone 11 Pro Max ไปถ่ายในแบบกลางคืนนะแบบทั่วๆไป เพราะว่าในรุ่นใหม่มีปัญหาเรื่อง Ghosting และแสงแฟลร์กลางคืน เลนส์ Ultra Wide ไม่เหมาะกับการถ่ายในที่แสงน้อยมากๆเลยนั่นเองนะครับ ซึ่งถือว่าเป็นปัญหากันที่เจออยู่นั่นเองถึงแม้ใช้ iPhone รุ่นใหม่ที่มี 3 กล้องแล้วก็ตาม เมื่อถ่ายภาพหรือวิดีโอในเวลากลางคืน ที่มีแสงหลอดไฟตกกระทบ ยังมี Ghosting หรือแสงแฟลร์ติดเยอะมากนั่นเองนะครับ ซึ่งปัญหานี้ผู้ใช้ iPhone หน้าใหม่ก็ยังไม่ทราบคิดว่าเป็นปัญหาจากกล้องที่ทำให้คิดว่าตัวเครื่องมีปัญหา ซึ่งจริงๆแล้วเป็นเรื่องปกติที่เจอใน iPhone หลายรุ่น และ Apple ก็ยังพัฒนาเรื่องนี้ และยังแก้ไขไม่ได้นั่นเองนะครับ ซึ่งเลนส์ Ultra Wide นั้นอาจจะไม่เหมาะกับการถ่ายในพื้นที่แสงน้อยจริงๆเลย ถัดมาเป็นการใช้เลนส์ Ultra Wide ของ iPhone 11 iPhone 11 Pro และ iPhone 11 Pro Max ซึ่งถ่ายที่แสงน้อยก็พบว่าภาพออกมาดูยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ และจะเบลอและจะไม่คมชัดในพื้นที่ขอบข้าง แต่ถ้าเป็นใช้ในที่ที่มีหลอดไฟหรือมีแสงอยู่บ้างก็พอใช้ได้อยู่นั่นเองนะครับ ซึ่งก็อาจจะเป็นเพราะว่าเพิ่งนำมาใช้ในรุ่นแรกนะครับผมเป็นรุ่นทดลองก่อนนั่นเองอาจจะเป็นไปได้นะครับ รุ่นต่อไปจะมีปัญหาอาจจะดีขึ้นนั่นเองนะครับ ซึ่งดังนั้นหากใครชอบถ่ายภาพกลางคืน อาจต้องนำภาพไปแต่งเพิ่มเติม หรือไม่ก็คงแสงแฟลร์ไว้เพื่อเป็นธรรมชาติของการถ่ายกลางคืนก็ได้นั่นเองนะครับสำหรับวันนี้ในช่วงข่าวไอทีห้องจบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณใจตามการชมด้วยครับสวัสดีครับ